เฮ้ย yeah get something distorted in my style สวัสดีครับผม Distortion <laughs> อาร์คแฮมก็มาถึงโลกของปีศาจแล้วนะฮะ แล้วก็นี่ คือดาบของสปาร์ดา โอ้ love you <laughs> ปลดปล่อยดาบ โอ้ หน้าตามึงหื่นมาก
อย่าบอกนะว่ายังมี
ได้ดาบสปาร์ดามาครอบครองแล้วครับ โอ้ เราได้อะไร เราได้ปืนใหม่ครับ เดี๋ยวนะ นี่ ปืนโหด เดี๋ยวนะ ซื้อท่าก่อน โอเค เรียบร้อย อ่ะ ออกเลยนะฮะ เก็บของดิ เฮ้ย มันฟันดาบอยู่ได้ปะโทษ ปืนนี้ดีครับ เอาไว้ยิงในระยะสั้น <laughs> เดี๋ยวนะ เรา ออกจากตรงนี้มาใช่ไหม สวัสดีชาวโลก <laughs> ต้องไปทางนี้ครับ เฮ้ย ห้องอะไร เฮ้ย ห้องนี้นี่มัน โอ้โห โอ้โห เยอะเยอะเยอะเดี๋ยว ต้องปลดไอ้นั่นก่อน ว้าว ถอยไป แป๊บนะโอเคไอสัตว์หมา เอื้อ น่ะหายตัวได้มึง โอ้โห ไม่เป็นไร มึงจะตายแล้ว มึงจะตายแล้ว จังจัง โอ้โหเดี๋ยวขอเปิดก่อนไม่ไหว เอ็ดเค โอเค มึง โอ้โหโดนเป็นชุดไอสัตว์ เดี๋ยว เปิดผนึกก่อน เฮ้ย ทางนี้ โอ้อย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมายุ่ง โอ้โหเยอะแค่ โดนเป็นชุด ไอสัตว์เปิดโอกาสให้กูหายใจมั่ง เอา เดี๋ยวดิโอ้โห โอ้โหมาเป็นชุดเลยเฮีย โอ้โหมาไอสัตว์มา โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย เออ โอ้โห เค โหดไปนะโหดไปนะ อู้ จะตายหายเดี๋ยว ยังไม่ตาย เออ เฮ้ย ก็คุ้มอยู่ <laughs> ห้องนี้มันไม่มีอะไรครับ มาแล้วก็จากไปโอเค โอ้ ห้องนี้ โอ้โห ประตูหลายมันมีเดี๋ยวนะ เจอทาง ขอเคลียร์นั่นก่อนปาบ เยี่ยม ตรงนี้ไม่มีอะไรนะโอเค ต้องขึ้นไปข้างบนนะ อ่ะ เอ้ยโอ้โห ล่วงเลย เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นเยอะ เฮ้ยโอ้โห มือไวไปหน่อย โอเค ตรงนี้มีอะไร เจอมึงอีกแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน โอ้ เจอมึงแล้ว ว้าว ว้าว เจ็ดเคหลบก่อน หลบหลบหลบ โอ้โหสัตว์นี่ยังอยู่อีกตัวนึงเหรอ อ้าวไอ้นั่นตายแล้วเหรอวะ บทจะตายก็ตาย เดี๋ยวนะฮะเราออกจากประตูนี้ เข้าประตูนี้โอเค พังเข้าของ ฮัลโหล สวัสดี ห้องนี้มีอะไรวะ นี่ไง เยี่ยมได้หลอดเพิ่ม โอเคครับไปไปไป ฮะพัง โอเคแล้วก็ต้องขึ้นไปอีกนะฮะ ทางนี้ เฮ้ยโอ้โห อย่าเอาเลยกูเดี๋ยวทางไหน อ๋อลืมไปว่าตรงนั้นมันเคเก็ตละ มาเร็วๆ เยี่ยม อะ ไอ เจอนี่อีกแล้ว มึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว ไปแล้ว ว้าวว้าวโอ้โห ตบตบตบ กูอยู่นี่เฮ้ย อยู่นี่เว้ย โอ้โหโทษโทษโทษ <laughs> ยัดแค่ ฮึ ไง หลบได้ไอสัตว์อ่อน ปื๊ส โอเค ขออีกชุดไปแล้ว เยอะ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  โอ้โห โอ้โห โดด อ้าว กำ โอ้ ลูกบอลเจ้าปัญหา โอ้โห ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  ว้าวจะไม่ได้ เขาจะไม่ได้ อืม อืม เฮ้อ ขอชุด ไปแล้วไปแล้ว <laughs> จืดอุ้ยอุ้ย เฮ้ยจะ เฮ้ยจะว้าว ว้าว เฮ้ยจะ อืม อืม ฟันมึงจากข้างบนนี่แหละ เออโอ้โห ว้าว ไอ้ห่ามึงอยากขี้โกง อืมอือหือ โอ้โหโดน เฮ้ยจะไป เฮ้ย อืม อืม หาม จะตายยากนะโอ้โห เล่นอย่างนี้ อือหืออือหือ อืม อือ เห็นไหมเนี่ยฟันลำบาก อะ เฮ้ยนิดด้วย แค่ แค่ เอื้อ ตายเหอะ
Excuse me.
โอ้ทำไมมันร้อนอยู่วะ โอเค เสร็จแล้วเราต้องไปทางนี้นะ โอ้โหอะไร เจอพวกมึงอีกแล้ว โอ้ยมุมกล้อง หมุนไปไหนแล้วเฮ้ยหมุนไปไหน ชิบหายแล้วไง ต้องให้กูเลือกทางมันเนี่ย ออกมาทางนี้ ออกนี่ โอ้ สับสน ทางนี้ดิ โอ้ โอ้โหเยอะเยอะเยอะ อุ้ย พลาดทีเด่นถอยหลังที ว้าวว้าว เสียงหลงเลย <laughs> เออ โอ้กว่าจะถึงยอด เฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้โหเจอตัวอะไรเนี่ย เจอตัวอะไรเนี่ย เจ็ดแค่ อือหือ โอ้แม่งวาร์ปได้ด้วย แม่งวาร์ปได้ด้วย อือหือ อ๋ออ๋อ อือหือเจ็ดแค่ อืม อือตบ ชาวบ้านเขาเรียกอัดจนมุมนะฮะ โอเค เขานี่ อ๋อใกล้แล้วครับถึงยอดแล้วถึงยอดแล้ว ถึงบอสแล้วนี่แน่ ใช่เลย เฮ้ย หืม
<laughs> I know why you're here. You're here to ask me some questions. Well, too bad. I've already answered them myself. I don't need you anymore.
สู้กับตัวเอง <laughs>
Come on, you poser.
เดี๋ยวนะครับมันต้อง เปิดไฟ 2 3อ๋อมัน3ที3ทีเปิดโอเค อือหือ เอื้อเอื้อเอื้อ 1 2มาดิ เอ้า ผิดจังหวะ เอาใหม่เอาใหม่ มาดิ ไอสัตว์ เว้ย มาอีกที เอื้อ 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 หน้ามืดตามัวใครจะเป็นลม พุ่งมาเด้พุ่งมาเด้ เป้า เฮ้ย มา ปั๊บ มาเด้มาเด้มาเด้ ว้าว มาเน่มาเน่มาเน่ ฮัลโหล ปั๊บ เอออันนี้เดี๋ยว โน่นนกเขาครูเอื้อ กว่าจะตายนะครับ มาเน่มาเน่มาเน่ ฮัลโหล เอื้อ ปั๊บ เหมือนมันจะแพ้ไอ้นี่นะ หมัดเทวดาดาวเหนือโอ้ โหกว่าจะตาย กว่ามึงจะตายเนี่ยไอ้สัตว์มาเนี่ย มานี่เด้ ว้าว ฮัลโหล เรา ว้าว มือ โอ้โห อ้าว โอ้โห ว้าว ว้าว เย็ดแค่ เฮ้ย มาใหม่มาใหม่
Come on, wimp.
นี่เหรอปื๊ด ว้าว ว้าว เฮ้อ จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ย โอ้โหโดนเลย มา เจ้าพาย
Huh, thought I lost my shadow for a sec.
ดูเหมือน จะเสียเงาไปเมื่อสักครู่ฮะ เฮ้ย เทปเลยเทปซ่า โอเคครับ เราก็จะได้ก้าวไปสู่ เบื้องบน เซฟแป๊บ ต่อเลยฮะ อันนี้มันด่านรวมบอสป่าวะ
Well then, let's wrap up this crazy party, shall we? Gotta clean up the mess Father left behind.
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นเลข18บนหน้าหนังสือพิมพ์ โอ้ด่านรวมบอส ใช่ใช่ใช่ คิดว่าน่าจะนานครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่า ยาวแน่ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ